สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตอกกลับหน้าหงาย แด็ก rock rider เดือดจัดเลือดขึ้นหน้า หลังเจอเกรียนคีย์บอร์ด บูลลี่รูปร่าง แด็ก rock rider ศิลปินชื่อดัง เดือดจัดเลือดขึ้นหน้าเลยทีเดียว หลังเจอเกรียนคีย์บอร์ด บูลลี่รูปร่าง หุ่น เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับแด็ก Big Ass เป็นนักร้องชาวไทย อดีตนักร้องนำวง Big Ass หลังแยกทางกับวง Big Ass เมื่อปีพศ สองห้าห้าเจ็ด แด็กก็หันมาจับโปรเจกต์รายการทีวี rock rider จนได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น แด็ก rock rider ล่าสุด แด็ก rock rider ฟาดเดือดชาวเน็ต คอมเมนต์รูปร่างแบบจัดหนัก หลังเจอข้อความในเมนว่า ใครครับ ทำไมอ้วนจัง จนแด็กเข้าไปตอบกลับ ไม่ต้องรู้จักผม เพราะผมไม่ได้ขอร้อง พร้อมนำข้อความดังกล่าวมาโพสต์พร้อมระบุข้อความด้วยว่า คุณไม่จำเป็นต้องรู้จักทุกคนบนโลก แต่สิ่งที่คุณควรมีคือมารยาท งานนี้ทำเอาถูกใจเหล่าแฟนคลับเป็นอย่างมาก เพราะแฟนคลับคงทนไม่ไหวเหมือนกัน ที่เห็นศิลปินคนโปรดโดนบูลลี่แบบนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ